สำหรับใครนะครับที่ต้องการมังกรสวยๆนะครับหรือว่ามังกรอีเวนต์สวยๆมังกรโหดๆนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ร้านของผมนะครับโดยเข้าไปที่ Facebook นะครับแล้วพิมพ์ไปว่า Pxlz นะครับ Dragon Shop X นะครับ ผมแล้วเข้าไปที่เพจนะครับจะมีมังกรสวยๆให้เลือกมากมายนะครับ ครับผมก็สวัสดีด้วยนะฮะวันนี้นะผมอยู่กับผมนะครับช่องพอซีนะผมอยู่กันใน map Dragon Adventure นะฮะวันนี้นะผมเราก็จะมาทำการปลดล็อก map ใหม่นะครับหรือว่าเจ้า map Prehistoric นั่นเองนะครับผม เพื่อนๆบางคนก็อาจจะรู้วิธีการเปิดแล้วนะครับแต่ก็ยังมีเพื่อนๆส่วนหนึ่งนะผมที่ยังไม่ทราบวิธีการเปิดนะครับและยังงงอยู่นะผมวันนี้ก็ จะมาแนะนำวิธีการเปิดให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับผมแล้วก็ รีวิวเจ้ามังกรใหม่นี้ด้วยนะครับผมว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ก็คือมังกรใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับผมใน map Prehistoric นี้นะฮะ สิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับผมในการที่จะปลดล็อก map Prehistoric นี้นะครับผมก็คือเลเวลนะครับเราต้องมีเลเวลที่ มากกว่า 30 นะครับผม เลเวลดูยังไงก็ดูที่ด้านบนหัวนี้ได้เลยนะ นี่นะครับผม ต้องมีเลเวลที่มากกว่า 30 นะครับ แล้วก็เราต้องวาร์ปมาที่ล็อบบี้ก่อนนะครับผมแล้วก็มาที่ warp portal นั่นเองนะฮะ ก็กด ไปที่ warp portal นะครับผม แล้วก็เลื่อนมาล่างสุดนะครับเข้าไปที่ Prehistoric นะครับ เปิด อันนี้ก็ยังไม่ใช่ตัว map นะครับผมจะเป็น มินิเกมของเจ้า map Prehistoric นะครับหรือว่า quest ในการปลดล็อก map นั่นเองนะฮะ แล้วก็เดินข้ามสะพานไปนะครับ มาที่ quest แรกนะครับผมในการปลดล็อก map Prehistoric นี้นะผมเราก็ต้องใช้มังกรทั้งหมดนะครับ21 สายพันธุ์นะครับผมในการที่จะปลดล็อกเจ้า map Prehistoric นี้นะครับใน quest แรกนั่นเองนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นใช้มังกรทุก world เลยครับผม ทุกตัวนะครับเลเวล15 แล้วก็เป็น Elder เต็มร้อยนะครับ สำหรับใครที่คิดจะซื้อก็สามารถซื้อได้ใน shop เลยนะครับผม นี่นะ ก็เรามาเริ่มใส่มังกรแต่ละสายพันธุ์กันดีกว่านะครับผม สายพันธุ์แรกนะครับผมที่จะใส่ก็คือเวนอมนั่นเองนะฮะ จาก map Volcano นะครับผม แล้วก็กดเลือกไปนะครับผมแล้วก็ข้อมูลตรงนี้นะเอกนะครับผมก็ต้องเป็น Elder นะฮะ แล้วก็สปีชีส์นะครับผมเป็นเวนอมนะครับผมแล้วก็เลเวล15ขึ้นไปนะครับ แล้วกดเลือกนะครับผมแล้วก็กดสีเขียวนี้ได้เลยครับ ตัวที่2นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ลูกไม้นะครับผมจาก map Volcano นั่นเองนะกดเลือกแล้วกดใส่เข้าไปครับ อันนี้ก็จะเป็น lizard นะผมจาก map Desert นะผม ก็กดเลือกแล้วก็สีเขียวนะ นี่ก็จะเป็นเคเพล่านะผมจาก map Desert เช่นกันนะครับก็คือเจ้าด้วงนั่นเองนะครับผม ต่อมาผมเป็นแฟนตาซีของ แฟนตาซีโพเดียมนะครับผมก็เป็นเซเพล่านะผมสำหรับใครที่ ยังปลดล็อกแบบแฟนตาซีไม่ได้นะผมก็สามารถดูได้ในช่องของผมเลยนะผมก็ มีคลิปสอนวิธีการเปิด map แฟนตาซีไว้เรียบร้อยแล้วนะผมนี่นะฮะ ก็กดเลือกเซเพล่าไปครับ ถัดมานะผมเป็นไทเฮานะผมหรือว่าเจ้ากวางจาก map แฟนตาซีนั่นเองนะฮะ ก็กดเลือกแล้วก็สีเขียวได้เลยครับ นี่ก็จะเป็น Mother Dragon ของเรานั่นเองนะครับ กดใส่เข้าไปครับผม ต่อมานะผมเป็น เจ้าโลลิคัสนะครับของแกรสแลนนะเป็นมังกร starter นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นซอเรียมนะครับผมจาก map แกรสแลนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เดรกนะฮะจาก map Jungle นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพารัสนะครับหรือว่าไวเวิร์นะครับผม จาก map Jungle เช่นกันครับผม นี่ก็จะเป็น ซาลามันเดอร์นะฮะจาก map Ocean นะครับผม หรือว่าเจ้าแอมพิวนั่นเองนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นทาคาระนะหรือเลวิทานนะผมจาก map Ocean นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเคิร์ลเคสนะครับหรือว่าเจ้าฉลามของเรานั่นเองฮะ นี่ก็จะเป็น Ankylos นะครับ หรือว่าเต่านะครับผมจาก map Ocean ครับ อันนี้ก็จะเป็น ผึ้งของ map Wasteland หรือว่า map Toxic นะครับผมสำหรับใครที่ ยังปลดล็อก map Toxic ไม่ได้นะผมตอนนี้ก็มีคลิปอยู่ในช่องของเราแล้วนะครับผมวิธีการเปิด map นะครับผมก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับผมตามที่แปะรูปไปเลยฮะ นี่ก็จะเป็นลาดิดอนนะครับผมของ Wasteland นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเนโรไซนะครับผมจาก Wasteland เช่นกันครับผม และลำดับสุดท้ายนะครับผมจาก map Tundra นะครับหรือว่า map น้ำแข็งนั่นเองนะครับผม ตัวแรกก็จะเป็นสามหัวฮะ แล้วก็จะเป็นนกของ map น้ำแข็งนะครับ Phoenix นั่นเองนะครับผม สุดท้ายก็จะเป็นซิลว่านะครับผมหรือว่าผีเสื้อของเรานั่นเองฮะจาก map น้ำแข็งครับ ผมหลังจากใส่ครบแล้วนะผมก็จะมี รอยเท้านะผมนำทางเราไปนะผม ประตูถัดไปก็จะเปิดให้เรานะครับ ข้ามไปทำ mission ต่อไปนะครับในการที่จะปลดล็อก map นะครับ ถัดมานะผมก็จะเป็นการใช้ Heart นะครับผม Heart of Map ต่างๆนะครับผม นี่นะฮะ Resource นะผมนี่นะฮะ ก็ต้องวิธีการได้ Heart นะผมเราก็ต้องไปตกปลาใน map นั้นๆนะครับผม ก็จะมีโอกาสที่จะ drop Heart มานะผมอย่างเช่น Heart of Ice อันนี้นะผมก็ เราต้องไปทำการตกปลานะผมที่ map หิมะหรือว่า map น้ำแข็งนะ map Tundra นั่นเองนะผม ก็จะมีโอกาส drop มานะผมใช้ 25 ชิ้นนะฮะ หลังจากที่ได้ครบแล้วก็กด Offer ไปได้เลยนะครับ ก็มาทางด้านขวาแล้วผม แล้วก็จะเป็น Heart of Glass นะผมก็เราต้องไปตกปลาที่ map Grassland นะผมก็จะมีโอกาสที่จะ drop Heart นี้นะฮะ ก็กดใส่เข้าไปครับ อันที่3นะผมเป็น Heart of Fantasy นะผม ก็ตกปลาที่ map Fantasy นะฮะใช้ 25 ชิ้นครับ <coughs> และลำดับสุดท้ายนะผมเป็น Heart of Toxic นั่นเองนะผมใช้ 25 ชิ้นนะฮะ ก็หลังจากครบแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ หลังจากใส่ครบแล้วนะผมประตูก็จะเปิดครับ แล้วก็ทำการว่ายน้ำไปที่ mission สุดท้ายได้เลยนะฮะ มาที่ mission สุดท้ายนะผมก็จะเป็นการที่เราต้องใช้มังกรธาตุ Life กับ Death นะฮะ เลเวลไม่จำกัดนะผมแล้วก็ไม่จำกัดอายุนะฮะ แต่ขอแค่เป็นธาตุ Life กับ Death นะฮะ ทางนี้ก็จะเป็น โพเดียมนะฮะให้อ่านคล้ายๆวิธีการทำอย่างนี้นะฮะ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นยินหยางนะครับผม ทางด้านซ้ายนะผมก็จะเป็นการใช้มังกรธาตุ Life นะฮะ แล้วก็เลือกมังกรธาตุ Life ลงไปนะผมแล้วก็กดสีเขียวได้เลยฮะ ด้านขวาจะเป็นมังกรธาตุ Death นะฮะก็กดเลือกแล้วก็ใส่เข้าไปครับ มังกรธาตุ Life กับ Death นี้นะครับผมเท่าที่ทราบมาตอนนี้ก็ต้องใช้น้ำยานะครับในการ ที่จะ ได้สายพันธุ์นี้มานะผมไม่มั่นใจว่าได้จากการผสมได้หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้เราก็จะปลดล็อกแบบ Prehistoric ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ทำการวาร์ปเข้าไปได้เลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้นะเราก็สามารถวาร์ปมาที่ map Prehistoric ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่รู้วิธีการปลดล็อกแบบนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากแชร์ไปเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็กด Subscribe นะครับผม ในการเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมคลิปหน้าก็จะมา สอนวิธีการรับมังกร รับที่ มีความแรพอสมควรนะครับในแมป Prehistoric ที่ซ่อนไว้นะครับผม ก็สามารถรับได้ฟรีๆเลยนะครับเพียงแค่ปลดล็อกแมปให้ได้เท่านั้นนะครับผมก็ยังไงก็กด กระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะลงคลิปในการรับมังกรนี้แล้วนะครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ